เสรีภาพแท้ มาจากความเชื่อ พี่น้องครับพระธรรมกาลาเทียครับเป็นพระธรรมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เขียนโดยอาจารย์เปาโลครับเป็นเหมือนจดหมายจากใจถึงใจนะครับไปถึงคริสตชนครับที่แคว้นกาลาเทียทางตอนใต้อาจจะประกอบด้วยเมืองอันทิโอกอิโคนิยูมลิสตาเดอร์บีต่างๆเป็นเมืองที่อาจารย์เปาโลได้ไปรับใช้พระเจ้าและมีส่วนในตั้งคริสตจักรในการเดินทางพันธกิจครั้งแรกของอาจารย์เปาโล พี่น้องครับและอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายมาเพื่อหนุนใจ เตือนสตินะครับมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายในคริสตจักรในแคว้นกาลาเทียเหล่านี้เช่นคริสเตียนยิวเหล่านี้เนี่ยปฏิเสธอาจารย์เปาโลครับ คิดดูพี่น้องครับที่อาจารย์เปาโลได้ตั้งคริสตจักรมากับมือนะครับแต่เขากลับปฏิเสธ อาจารย์เปาโลนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งของคริสเตียนยิวกับคริสเตียนที่เป็น คนต่างชาติที่มากลับใจเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้วก็บางคนก็ไปว่าเปาโลเนี่ยเอาใจ คนต่างชาติมากกว่าโดยละเว้นธรรมบัญญัติต่างๆพี่น้องครับนี่คือพระธรรมกาลาเทียที่เป็นจดหมายจากใจถึงใจครับที่อาจารย์เปาโลได้ไปหนุนจิตชูใจหกบทด้วยกันนะครับดีมากๆเลยจริงๆงั้นถ้าเราดูเนื้อหาหลักของกาลาเทียนะครับจะคู่ขนานกับพระธรรมโรมเลยนะฮะเพราะจะพูดถึงความเชื่อที่แท้จริงที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ครับให้เราได้ติดตามและมีความสุขนะครับในการเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมกาลาเทียด้วยกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกันนะครับในรายการ Living Life นะครับโดย CGN Thai พบกับผมวันนี้นะครับนุโรจน์ พานิชครับนะครับวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับเฝ้าเดี่ยวทุกวันสุขสันต์แข็งแรงเราจะมาต่อในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าแล้วครับข้อหนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับเสรีภาพแท้ มาจากความเชื่อครับ
กาลาเทียบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
เพื่อเสรีภาพนั้นเอง พระคริสต์จึงได้ทรงให้เราเป็นไท เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่นและอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลย นี่แน่ ข้าพเจ้าเปาโลขอบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านยอมเข้าสุนัต พระคริสต์จะไม่ทรงเป็นประโยชน์อะไรให้แก่ท่านเลย ข้าพเจ้าขอย้ำให้ทุกคนที่ยอมเข้าสุนัตทราบอีกว่า เขาถูกผูกมัดให้ประพฤติตามธรรมบัญญัติทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายที่ปรารถนาจะถูกชำระให้ชอบธรรม โดยธรรมบัญญัติก็ถูกตัดขาดจากพระคริสต์และหล่นจากพระคุณไปเสียแล้ว เพราะว่าโดยพระวิญญาณและความเชื่อ เราก็รอคอยความชอบธรรมที่เราหวังว่าจะได้รับ เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้น การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ความเชื่อ ซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักนั้นสำคัญ ท่านกำลังก้าวหน้าไปด้วยดีอยู่แล้ว ใครเล่ายับยั้งท่านไม่ให้เชื่อฟังความจริง การชักชวนอย่างนั้นไม่ได้มาจากพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านทั้งหลาย เชื้อเพียงเล็กน้อย ย่อมทำให้แป้งดิบฟูขึ้นได้ทั้งก้อน ข้าพเจ้ามีความมั่นใจในตัวท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ท่านจะไม่มีความคิดอย่างอื่น แต่ผู้ที่มารบกวนท่านนั้น จะเป็นใครก็ตาม จะต้องได้รับโทษ พี่น้องทั้งหลาย ถ้าข้าพเจ้ายังเทศนาให้เข้าสุนัต เหตุใดข้าพเจ้ายังคงถูกข่มเหงอยู่ กางเขนก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป ข้าพเจ้าอยากให้คนเหล่านั้นที่รบกวนท่านตอนตนเองเสียด้วย
พี่น้องครับถ้าเราพูดถึงเสรีภาพเรานึกถึงอะไรครับผมยังนึกถึงว่าวครับ พี่น้องชอบใช่ไหมครับเวลาเราไปเห็นโอ้โหพี่น้องคนที่ได้เล่นนะครับผมกับลูกสาวเนี่ยไปที่สนามแถวบ้านนะครับจะมีคนเล่นว่าวที่สวยงามนะครับมันก็ลอยไปตามลมสวยมากและสูงเลยนะฮะ นั่นคือดูเหมือนอิสรภาพเสรีภาพเลยใช่ไหมครับเราจะเป็นเหมือนโอ้ว่าวที่แบบอยากมีอิสระมากนะครับ แต่เอ๊ะทำไมมันมีสายป่านที่ที่ติดอยู่กับว่าวนั้นนะครับถ้าว่าวแบบเอ้ยงั้นเราไม่อยากติดยึดติดกับอะไรเราอยากมีอิสระที่แท้จริงทำไมครับตัดสายนั้นเลยเป็นไงครับว่าวก็ลอยต่อไปแล้วไงต่อครับ ว่าวก็ลอยไปลอยไปแล้วก็ในที่สุดก็จะตกลงครับ ต้องอย่าหนุนใจครับว่าเสรีภาพที่แท้จริงต้องมาจากความเชื่อสายป่านนั้นแหละครับคือความเชื่อของเราที่ยึดติดกับความเชื่อในองค์พระเยซูพี่น้องครับในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าในตอนนี้นะครับต่อจากกาลาเทีย นะบทที่สี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยครับเมื่อตอนที่แล้วเลยครับว่า นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้มาย้ำเตือนถึงความเชื่อ ความเชื่อสำคัญ พี่น้องครับอยากจะบอกว่าความเชื่อสำคัญนะครับวันนั้นผมไปเห็นช้างตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องช้างตัวใหญ่มันถูกล่ามด้วยเสาเล็กๆครับแล้วก็มีเชือกอยู่เล็กๆผมก็ถามถามควานช้างว่าเอ๊ะทำไมเสาเล็กนิดเดียวนะช้างไม่น่าจะถูกล่ามได้เลยนะช้างน่าจะสะบัดแล้วเดินหนีจากไปได้นะฮะควานช้างก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นความเชื่อของช้างตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับช้างก็ถูกล่ามแบบนั้นแล้วครับถูกล่ามแบบนั้นแล้วช้างดิ้นก็ดิ้นไม่ได้เพราะยังช้างยังเล็กอยู่พอช้างโตมาช้างก็มีภาพจำมีความเชื่อว่าไอ้เสาเล็กๆกับเชือกเล็กๆนั่นนะครับที่เป็นพันธนาการรั้งมันไว้นะครับนี่คือความเชื่อของช้างมันอย่าสนใจนะครับความเชื่อสำคัญนะความเชื่อส่งผลต่อพฤติกรรมชีวิตของเราพี่น้องครับในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าตอนนี้ครับ อาจารย์เปาโลได้มาย้ำถึงความเชื่อนะครับและได้บอกถึงกฎแห่งเสรีภาพของคริสเตียนหรือภาษาอังกฤษคือ The Charter of Christian Liberty ให้ชาวกาลาเทียได้เกิดความเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ ประทานเสรีภาพครับ ท่านไม่ต้องทำตามกฎบัญญัติอะไรมากมายไม่ต้องฝืนตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนดีครับวันนี้พระเยซูนะครับเป็นผู้ประทานเสรีภาพอย่างแท้จริงพี่น้องครับนี่คือเรื่องคนกาลาเทียในตอนนั้นเข้าใจว่าถ้าไม่เข้าสุนัตไม่ได้รับความรอดอาจารย์เปาโลบอกต้องไปแก้ครับอาจารย์เปาโลต้องแก้ความเข้าใจว่าไม่ใช่ความรอดไม่ได้อยู่ที่พฤติกรรมความรอดไม่อยู่ที่การเข้าสุนัตหรือความรอดไม่อยู่ที่ธรรมบัญญัติใดๆแต่ความรอดอยู่ที่ความเชื่อในองค์พระเยซูอยากหนุนใจพี่น้องวันนี้นะครับเราอ่านพระธรรมตอนนี้ หลายๆรอบนะครับเราจะรู้ว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่ความเชื่อในพระเยซูให้เราได้รับความรอดนะครับเป็นสิทธิพิเศษจริงๆนะครับก็อยากหนุนใจนะครับว่าเราจะไม่ตกไปอยู่ในพันธนาการ นะครับเหมือนชาวกาลาเทียในตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้บอกอย่าอยู่ในพันธนาการอีกเลยอย่าเหมือนช้างตัวใหญ่ๆที่อยู่ในเชือกที่เป็นพันธนาการอีกเลยนะให้มีความเชื่อที่ถูกต้องอย่ามีความเชื่อที่ไม่ถูกต้องอยากหนุนใจเรานะครับสำรวจจิตใจของเรานะครับแท้จริงธรรมบัญญัติดีครับเป็นเหมือนกระจกเงาของเราครับสะท้อนให้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้ต่อต้านนะครับอาจารย์เปาโลยังให้ทิโมธีใช่ไหมหนุนใจทิโมธีเข้าสุนัตใช่ไหมครับทิโมธีเป็นลูกครึ่งพ่อเป็นกรีกแม่เป็นยิวในกิจการสิบหกข้อหนึ่งถึงข้อสามใช่ไหมครับเปาโลก็ไม่ได้ห้ามทิโมธีเข้าสุนัตใช่ไหมครับไม่ได้ต่อต้านเลยนะครับแต่จะบอกว่าการเข้าสุนัตไม่ใช่ให้ได้รับความรอดแค่นั้นเอง นะครับไม่ได้ทำตามพิธีกรรมต่างๆนะครับอย่าหนุนใจเราทุกคนเหมือนในโรมบทที่สองนะครับข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าได้บอกว่าเพราะว่ายิวแท้ ไม่ใช่คนที่เป็นยิวแต่ภายนอกเท่านั้นใช่ไหมครับและการเข้าสุนัตแท้ก็ไม่ใช่การเข้าสุนัตซึ่งปรากฏที่เนื้อหนังเท่านั้นคนที่เป็นยิวแท้คือคนที่เป็นยิวภายในและการเข้าสุนัตแท้นั้นเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของจิตใจนะครับตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามด้วย ตัวบทบัญญัตินะครับคนอย่างนั้นพระเจ้าสรรเสริญมนุษย์ไม่สรรเสริญพี่น้อง วันนี้อาจารย์เปาโลได้มาย้ำเตือนนะครับว่าให้เรานะครับยึดที่พระคุณด้วยความเชื่อนะครับคำสอนเทียมเท็จนะครับในข้อแปดถึงข้อสิบเนี่ยในข้อเก้าอาจารย์เปาโลได้เปรียบเทียบคำสอนเทียมเท็จเมื่อเราอ่านเฝ้าเดี่ยวนะครับบอกว่าเป็นเหมือนเชื้อขนมที่แพร่ออกไปใช่ไหมครับเป็นเหมือนอาจจะเริ่มต้นจากคนไม่กี่คนในลัทธิความเชื่อที่สอนผิดและมันได้แพร่กระจายนะและทำให้เกิดปัญหาในคริสตจักรครับเกิดการแบ่งแยกเกิดความขมขื่นเกิดขึ้นอย่างมากมายดังนั้นเสรีภาพที่แท้จริงนะครับเสรีภาพแท้มาจากความเชื่อและเสรีภาพที่แท้ทรูนะฮะที่แท้จริงนะครับไม่ได้เป็นใบอนุญาตให้เราทำบาปนะครับอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเสรีภาพที่แท้จริงไม่ได้เป็นใบอนุญาตให้เราทำบาปเหมือนในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ครับบทที่แปดข้อเก้าบอกว่าแต่จงระวังอย่าให้เสรีภาพของท่านทำให้คนที่มีความเชื่อน้อยหลงผิดไปหรือหนึ่งเปโตรครับบทที่สองข้อสิบหกบอกว่าจงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพแต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อจะทำความชั่วโอ้พี่น้องครับเห็นไหมครับอย่าหนุนใจเรานะครับว่าวันนี้ ให้เรานะครับใช้เสรีภาพของเราเพื่ออะไรครับหนุนจิตชูใจคนรักกันและกันเหมือนในกาลาเทียบทที่ห้าครับข้อสิบสามที่เราเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับบอกว่าอย่าเอาเสรีภาพของท่านเป็นช่องทางที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนัง แต่จงรับใช้กันและกัน ด้วยความรักเถิด พี่น้องครับให้เรารักกันและกัน นะครับอาจารย์เปาโลได้มาย้ำเหมือนในเลวีนิตินะครับบทที่สิบเก้าข้อสิบแปดใช่ไหมครับบอกว่าจงรัก เพื่อนบ้าน เหมือนรักตัวเองใช่ไหมครับ ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนเรารักตัวเองดังนั้นเสรีภาพครับ ไม่ได้เป็นใบอนุญาตให้เราทำบาปได้เสรีภาพครับมีเพื่อให้เราทำไมครับรับใช้กันและกันโดยความรักนะครับอย่าหนุนใจเราให้เรามีเสรีภาพในความเชื่อสร้างวัฒนธรรม culture แห่งความเชื่อและความรักดีไหมครับผมอยากจะจบสั้นๆ วัฒนธรรมแห่งความรักนะครับใช้คำว่า X A C T S นะครับเหมือนชื่อพระธรรมกิจการนะครับ X A C T S A คือ affirm ครับ วัฒนธรรมแห่งความรักคือเราจะ affirm กันและกันเราจะพูดหนุนใจกันครับปากที่หนุนใจได้ไหมครับสร้างวัฒนธรรมแห่งความรักความเชื่อหนุนใจใครเจอเราแล้วได้รับการหนุนใจไหมครับหลังจากเฝ้าเดี่ยวเสร็จแล้วเราไปพูดกับครอบครัวเราเลยไหมครับหรือไปหนุนจิตชูใจกันและกันให้เขาคุยกับเราแล้วนะครับได้รับการ affirm ได้รับการหนุนจิตชูใจกันและกันนะครับนี่คือ A C communicate คือการสื่อสารครับการฟังที่ดีการพูดที่ดีเนี่ยคือการสื่อสารที่ดีนะสร้างวัฒนธรรมแห่งความรักสื่อสารกันและกันนะครับอย่าเก็บเงียบนะครับอย่าส่งแต่ไลน์นะครับพูดคุยกันนะ face to face หนุนจิตชูใจกัน communicate กันนะครับ T time เวลาคุณภาพครับความรักต้องสะท้อนเป็นเวลาให้นะครับและ S support กันและกันส่งเสริมสนับสนุนกันและกันนะครับดังนั้น A C T S affirm นะครับก็คือหนุนใจ C communicate นะครับพูดจาสื่อสารกัน T ให้เวลากันและ S support กันและกันนะกันนะครับอย่าหนุนใจนะครับนี่คือเสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพที่เต็มไปด้วยความเชื่อเป็นบรรยากาศแห่งความรักเป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยากจะหนุนใจพี่น้องในกาลาเทียนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่วันนี้เรามีเสรีภาพที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ ให้เป็นเสรีภาพแห่งความเชื่อและเป็นวัฒนธรรมสร้างบรรยากาศแห่งความรักเกิดขึ้นในครอบครัวคริสตจักรเป็นการ เอ ซี ที เอส เป็นการหนุนใจเป็นการสื่อสารเป็นเวลาที่มีคุณภาพและเป็นการ support ดูแลกันและกันพระบิดาเจ้าอวยพรให้เรามีเสรีภาพที่ไม่เป็นใบอนุญาตในการทำความบาปเลยแต่เป็นเสรีภาพที่จะเป็นการรับใช้กันและกันในครอบครัวในคริสตจักรอวยพรคริสตจักรไทย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นคนมากหลายคนนับล้านได้มารู้จักพระคุณความรักของพระเจ้าอวยพรกันและกันและวันนี้ให้เรามีเสรีภาพที่จะมีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและรับใช้กันและกันในครอบครัวคริสตจักรของพระองค์ต่อไปอธิษฐานฝากกันและกันไว้ในพระของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอา เมนพี่น้องครับฝากพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยนะครับกับ CGN Thai นะครับพี่น้องครับและพี่น้องสามารถคอมเมนต์นะครับ feedback มาได้นะครับคอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับให้เราได้ปรับปรุงพัฒนาไปด้วยกันนะครับและพี่น้องสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการอธิษฐานเผื่อครับและสามารถเป็นพระพรนะครับถวายทรัพย์ด้วยกันครับถวายเผื่อ ซี จี เอ็น นะครับเราเป็นทีมคนไทยนะครับทำพันธกิจไทยเพื่อประเทศไทยที่เรารักด้วยกันนะครับเราช่วยกันดีไหมครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ